พ้อแจ็คพอตแล้วต้องรีบ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ พ้อกับช่องสุวรรณี channel อีกแล้ว เห็ดมันออกหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ บ่ได้มา ออกได้ 3-4 มื้อแล้วก็บ่ได้มาหาเลย มาย่างมื้อนี้ คนเข้าออกเข้าออกหลายหลาย ลุ้นซอยกันเนาะค่ะว่าจะได้บ่ เลยจ้า เห็ดยูคาจ้า ออกได้ 2-3 มื้อแล้ว แต่ว่าเพิ่งมีเวลามาเก็บ ดอกแรกแหกหมาน เห็นบ่คะ เห็นบ่ ไผน้อนี่จ่งไว้ให้นี่ สองดอก สามดอก มาป่าที่สามก็ได้ส่ำนี้ละจ้า หาต่อจ้า โดนๆ พ้อดอกหนึ่ง ย่างทั่วป่าจั่งสิได้ดอกหนึ่ง เห็นอีกแล้วจ้า อยู่ใกล้ๆ กันกับดอกเมื่อกี้เลย ยังมีคนจ่งไว้ให้เราอยู่ อยู่ใกล้ๆ กันเมื่อกี้ แนมบ่เห็น จึ๊บ สวยงาม ยุงหลายแฮง ยุงเยอะมากๆ เลย เริ่มบานแล้ว ออกได้ 2-3 มื้อแล้ว ย่างสามป่าแล้ว กำลังได้ส่ำนี้ หม่องนี้หลายดอกอยู่เด้อนี่ หนึ่งดอก สองดอก มาทางพี้อีก สาม สี่ ห้า หก โอ้ เขาจ่งไว้ให้หกดอกอยู่พี่น้อง หาต่อจ้า สามดอก อึบ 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 ดอกงาม สะสมแต้ม พ้อแจ็คพอตแล้วต้องรีบเก็บ เป็นหมู่เลยจ้า ว่าแต่สิบ่ได้เห็ดแล้วเด้มื้อนี้ โชคดี โชคดี มันๆ ให้พ้อเป็นหมู่อีกแหน่เด้อ ได้เต็มกะต่ากะบุง เกือบแล้ว เกือบแล้ว